ผมว่าธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้ว คือหนึ่งผลตอบแทนที่ลดลงมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันทำให้ความน่าสนใจของธุรกิจเดิมที่เราทำอยู่เนี่ย มันลดน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้ายังดำเนินธุรกิจใน business model เดิมเนี่ย ผมว่าหลายคนก็อาจจะอยู่ลำบาก คนเข้ามาใหม่นะไม่ต้องคิดถึงอะไม่ต้องห่วง มันไม่มีวันนี้ คนที่อยู่มันจะเกิด consolidation ไหม ทุกครั้งที่เกิด crisis เนี่ย สถาบันการเงินมี consolidation เสมอ ผมว่าเราต้องทำใจว่าวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว business model เดิมที่เราวางไว้อยู่เนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ถ้าสำหรับเรามองเนี่ย เรามองว่าวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว คือถ้าทำแบบเดิมเนี่ย ยังไง อันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะเริ่มมองหาว่าเรามีจุดไหนที่เราจะใช้เงินบ้าง การใช้เงินผมเนี่ยไม่ได้หมายถึงการทำการตลาดอย่างเดียว รวมทั้งการใช้เงินซื้ออะไรบางอย่างที่เราอยากจะซื้อด้วย คือถ้าไม่นับว่าสถาบันการเงินแข็งแกร่งแล้วเนี่ย ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจผมว่าน่าจะหนักหน่วงกว่าปี สี่สิบ ด้วยซ้ำ ถ้าในแง่เศรษฐกิจผมว่าคนว่างงานมากขึ้น การจ้างงานมันน้อยลง ทำให้รายได้ของคนลดลง อันนั้นคือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งผมว่าเป็นผลกระทบที่ที่ถือว่ามีผลมาก โดยเฉพาะกับเรา ความสามารถในการชำระเงินเนี่ยลดลง คุณภาพของพอร์ตเนี่ยลดลง ผมคิดว่าเราเรา take action เราค่อนข้างจะตามติดในเรื่องของการชำระเงิน เราคุยกับลูกค้า เราให้โอกาสลูกค้าก็จริง แต่เราก็บอกเขาว่าเขาต้องแน่ใจก่อนนะว่าสิ่งที่เราผ่อนปลนแล้วเขาสามารถจะใช้คืนได้ เพราะว่ามันยังเป็นหนี้อยู่นะ มันยังมีภาระอยู่ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ยอมรับสภาพตั้งแต่วันนี้ดีกว่า การที่ปล่อยให้คนมีความหวังโดยที่หวังไปเรื่อยๆเนี่ย สู้เราบอกว่ายอมรับความจริงแล้วก็ไปตั้งหลักใหม่ คิดใหม่ ชีวิตอาจจะดีกว่า ผมว่าวิธีการใช้งบเราต้องเปลี่ยนวิธีการใช้งบ แต่ใช่ ผมกลับมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจะใช้เงิน เรามองว่าปกติเวลาคนอื่นเขาเงินเยอะๆ ใช้เงินเยอะๆเนี่ย เราไม่ค่อยอยากใช้เพราะใช้ไปเราก็ไม่มีเสียงเลย แต่ถ้าตอนที่คนอื่นเขากำลังบาดเจ็บอยู่ก็จะไม่อยากใช้ คือเรามีตัวเลขตัวเลขลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดูเหมือนว่าแรงเนี่ย ถือว่าดีกว่า industry นะ Industry ลบไปประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าทุก crisis มันมี opportunity เสมอ ถ้าเราทำตัวให้แข็งแรง แล้วเรามีข้อได้เปรียบ เวลาธุรกิจถูกกระทบหนักๆ มันก็เป็นโอกาสที่จะโตเหมือนกัน คือปกติถ้าเศรษฐกิจดีเราก็โตโดย organic growth ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนที่แข็งแรงกว่า ก็มีโอกาสที่จะโตแบบ inorganic growth วิธีทำธุรกิจของเรากับคนอื่นอาจจะมีส่วนที่เหมือนกันและแตกต่างกัน แต่ approach ของเราเนี่ยเราง่ายมาก ถ้าเป็นลูกค้าเราอยู่เนี่ยเราดูแลนะ ถึงแม้เราจะเห็นและเรารู้ว่าคุณอยู่ใน sector ที่ได้รับผลกระทบอย่างแรง เราไม่ตัดวงเงินเขานะ เราไม่ทำ เพราะเราถือว่าเขาเป็นลูกค้าเรา แล้วคิดอีกอย่างหนึ่งคือคนเรามันไม่มีทางที่จะอยู่นิ่ง ถ้าเกิดเขาตกงานเขาต้องพยายามดิ้นรนหางานใหม่ แต่ว่าแน่นอนมันไม่มีคนหลายคนที่ประสบความสำเร็จหมด อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่เราเราต้องยอมรับ แต่บางทีก็เป็นเป็นจรรยาบรรณการทำธุรกิจ เราเราเคยได้ประโยชน์จากเขาบางถึงบางทีถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่สูงขึ้น คือคือผมว่าการดับไฟระยะสั้นเป็นสิ่งที่ทำอยู่แล้วก็โอเค แต่ช่วยมองระยะกลาง ถ้าไม่ใช้เงินก็ใช้สมอง และใช้อำนาจที่มีเพื่อ foster ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วเอาความร่วมมือของเอกชนมาทำ ผมก็ยังเชื่อว่าคนเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด เราต้องหาทางที่จะ educate train คนส่วนใหญ่ของเรา ไม่เคยช้าเกินไปที่จะเริ่มต้นวันนี้นะทำในสิ่งที่ถูกแล้วก็วาง direction ที่ถูก เพราะว่าสิ่งหนึ่งคืออย่าบอกความหวังไว้กับคนว่าอีกสิบปีจะดีขึ้นโน ถ้าอีกสิบปีจะดีขึ้นบอกเลยว่าอีกสามเดือนจะเห็นอะไร หกเดือนจะเห็นอะไร เก้าเดือนเห็นอะไร หนึ่งปีเห็นอะไร แบบวิธีการทำธุรกิจเราจะเข้าใจเลยว่า progress มันเป็นยังไง แล้วถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้าจะปรับยังไง transparency เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ trust ผมว่าสังคมเรามี trust ต่อกันน้อยลงไปเรื่อยๆ How to build trust.